หกแสนกว่าบาทนะครับเต็มที่พี่ได้ Full แอล อี ดี ใช่ไหมแต่นี่ครับ นี่เป็นไงมีใครในนี้ไหมที่กำลังไปออก Eco Car ตัวเริ่มต้น
ใช่แล้ว
วันนี้ครับจากสองล้านกว่าบาทมาขายแค่หกแสนนี่ครับสิ่งที่แตกต่างนะครับที่ไม่มีแน่นอนก็คือนี่ครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ครับ คู่ไปเลยเป็นไง
อืม
สวยไหมท่อคู่ตรง part ตรงนะฮะหกแสนกว่าบาทผมมั่นใจนะครับว่าใน Eco Car หลายๆรุ่นยังไม่มีระบบนี้ครับนี่ยังไงครับไม่แถมของข้างในนะเป็นคันเดียวที่ไม่แถมของข้างในที่เหลือแถมของหมดแล้วก็ปิดได้นะครับจากรีโมทเลยนะครับตรงมือจับนะครับมีแสงส่องให้ด้วยกลัวพี่จับสุยอ่ะเปิดเข้ามาครับภายใน
อืมรองเท้านี่เอง เฮ้ย
ambient light ผมบอกเลยว่าสวยโคตรๆแต่ผมให้พี่ดู ambient light เป็นไง ไฟ ambient light สีฟ้านะสวยตัดกระบอกสีครีมภายในคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากลำโพงนี่ดังตับตับตับอ่าด้านหน้าครับสวยครับให้ดูไฟนะหกแสนกว่าบาทนะครับเต็มที่เต็มที่พี่ได้ Full แอล อี ดี ใช่ไหมแต่นี่ครับ นี่เป็นไง นี่ครับโอ้โหเป็นไงเอาเรื่องอะ
เรื่องครับ
หกแสนกว่าบาทครับวันนี้นะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำจมน้ำก็ไฟไหม้แล้วกลับ
ไม่
Mercedes-Benz คันนี้นะครับเป็นตัว ซี สาม สองห้าศูนย์หรือสามห้าศูนย์ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ plug-in hybrid นะครับชาร์จแบตหนึ่งวิ่งยาวๆนะสวยๆเลย
เออ